เราจะพาทุกคนไปเมืองชาวประมงที่น่ารักที่สุดในญี่ปุ่น
Keep up with the small talk. Fast car with the brakes off. We don't need to see that far. Yeah, I see you're a hot thing. I know I'm an option. It ain't gonna break my heart.
แต่ตอนนี้เราอยู่เป็นที่ประเทศเกาหลีใต้
ครับผมกำลังจะ
นะครับ ข้ามไปตรงโซน Osaka ซึ่งผมบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้ผมสะดวกสบายโยธินมาก
ครับผม เพราะว่า
ผมมากับ dtac Go ครับเฮ้ย
อันนั้นนั่น
วันนี้ Gowentgo X กับ dtac Go เน็ตเนี่ยใช้ที่เมืองไทยให้เยอะมาก ต่างประเทศปุ๊บลงเครื่องปุ๊บเนี่ยนะ ได้ฟรีก่อนเลย ห้ากิกะไบต์ทุกเดือน
ครับผมต่อ
ตอนนี้ผมใช้เน็ตอันเนี้ยที่เกาหลีใช่ไหม
อ่า
แล้วพอบินไปถึง Osaka ปุ๊บผมก็ใช้ต่อได้เลย
ก็ ไม่ต้องเปลี่ยนซิม
ไม่ต้องเปลี่ยนซิมใหม่ครับ
หรอ
ผมใช้ต่อเนื่องได้เลยครับ ต้องบอกเลยนะครับว่า dtac Go นะครับเป็นแพ็กเกจรายเดือนที่ให้เน็ตที่เมืองไทยเยอะมากให้เน็ตที่ต่างประเทศฟรีอีก
ต่างประเทศ
ห้ากิกะไบต์นะครับ เพราะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะวาร์ปกันไปที่อิเนะตอนนี้นะครับพวกเรานะครับสี่คน
ครับ
นุกบาสตีผู้ปกครองของเขานะครับ เราทั้งสี่คนนะครับกำลังมุ่งหน้าออกจาก Osaka มุ่งสู่เกียวโต แต่ไม่ใช่เกียวโตแบบที่ทุกคนเคยไปครับผมเราจะไปหมู่บ้านที่มีชื่อว่าหมู่บ้านอิเนะฮะหมู่บ้านชาวประมงครับที่ตอนนี้เนี่ยกำลังมาแรงแซงทางโค้งเขาบอกว่าตอนนี้กำลังได้รับความนิยมมากๆในหมู่นักท่องเที่ยวชาวไทย แต่คนยังไปไม่ค่อยเยอะ แต่เขาเรียกว่ากำลังมา ก็คือวันนี้มันเป็นหมู่บ้านครับที่มันอยู่ติดตรงอ่าวอิเนะเลย แล้วก็คนชอบไปเพราะว่าบ้านเนี่ยเขาเรียกว่าบ้านสไตล์ฟูนายะ ซึ่งชั้นล่างเนี่ยเขาจะเป็นที่จอดเรือ ชั้นบนจะเป็นที่จอดเครื่องบินนะครับ จะได้มีอะ
ไม่ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่
เอ๊ซึ่งเขาบอกว่าอันเนี้ยถือว่ายังเป็น unseen อยู่นะ เพราะคนยังไปไม่เยอะนะครับหมู่บ้านชาวประมงและแน่นอนครับกับช่วงนี้ครับช่วงลูกค้ารักลูกค้าหลงครับผม ตอนแรกเราใช้เน็ตอยู่ที่เกาหลีใต้ใช่ไหมแล้วพอเราบินมาลง Osaka ปุ๊บเนี่ยเป็นไงไม่ต้องเปลี่ยนซิมใช้ได้เลยครับ เพราะว่า dtac Go เนี่ยเป็นแพ็กเกจรายเดือน ที่ให้เน็ตที่ไทยเยอะมาก
เราให้เน็ตที่ต่างประเทศ
อีก ห้ากิกะไบต์ทุกเดือนนะครับ คุณไม่ต้องไปนั่งเปลี่ยนทรงเปลี่ยนซิมอะไรให้เสียเวลาอีกต่อไปใช้จากไทยต่อต่างประเทศ เปลี่ยนประเทศก็ใช้ต่อได้เลยเอาละถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราวาร์ปกันไปที่อิเนะเลยฮะ
รักษารักผัว รู้เลยนุไม่เป็นผัว ไม่เป็นผัวผัว จะไม่รักษารักผัว
ไอ้คนชั่ว
เฮ้ยตั้งแต่เกิดมาผมยังไม่เคยหัวเป็นแม่จูไม่มีผัว
ตอนนี้ใกล้ถึงแล้วนะครับ ขับรถมาประมาณ สอง ชั่วโมง ตอนนี้เราอยู่จุดพักรถระหว่างทาง แต่ที่ผมเห็นวิวแม่น้ำครับว่าสวยงามมากนะครับคุณ
สวยมากๆสรุป
เมื่อกี้ใช้ จี พี เอส ของเครื่องรถมันอ้อม ก็เลยใช้ Google Map ที่เป็นเน็ตจาก dtac Go ถึงเร็วกว่าคุณซะอย่างนั้น
เอ้า เหรอ
เออ โอ้
รู้งี้ใช้ตั้งแต่แรกแล้ว
ใช่โอ้ใช้เน็ตรุ่นพ่อครับผม
ครับผม ครับผม
พาไปดูวิว โอ้โหสวยมาก ตอนนี้เราอยู่เลียบชายฝั่งทะเลนะครับเอข้างขวาเป็นทะเล ข้างซ้ายเป็นภูเขา ถนนค่อนข้างแคบ คือหมู่บ้านเนี้ย ถ้าปกติเรานั่งรถไฟมาเนี่ย มันจะตกประมาณ สาม ชั่วโมงกว่าถึง สี่ ชั่วโมง ซึ่งใช้เวลาค่อนข้างนานถ้ามาจาก Osaka นะฮะ แล้วก็ค่ารถไปกลับเนี่ยที่ผมเช็คเมื่อกี้ มันจะตกประมาณคนละ สองถึงสามพัน บาท คือมันค่อนข้างแพงเพราะว่าหนึ่งคือมันไม่ได้มีรถไฟมาถึงโดยตรง มันต้องนั่งมาลง แล้วก็ไกลมากต่อรถบัสนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย แล้วคำนวณเงี้ยเราเช่ารถถูกสุดเงี้ยสี่คน ค่าเช่ารถประมาณ เก้าพัน กว่าเยนนะครับ รวมค่าทางด่วนไปกลับอีกประมาณ เจ็ดพัน เยน ถ้าตกแล้วเนี่ยก็จะตกประมาณคนละพันกว่าบาท ซึ่งคิดว่าการขับรถถึงเร็วกว่าด้วย เพราะว่าขับแค่ สอง ชั่วโมง และถูกกว่าด้วย เพราะนั้นใครที่มีขับขี่ผมแนะนำว่าขับรถมาเองดีกว่า โอ้ยสวยมากเลยครับคือต้องมาเลยอ่ะ แบบเห็นครั้งแรกแล้วแบบว้าวอ่ะ น้ำใสโคตร ฟูนายะนะครับ ฟูนะแปลว่า
ฟูนะแปลว่าเรือครับ
ฟูนะแปลว่าเรือยา
ยะแปลว่าที่พัก
บ้านที่เราเห็นข้างหลังเนี่ยครับ ก็คือเป็นบ้านที่ชั้นล่างเนี่ยเป็นที่จอดเรือ แล้วก็ชั้นบนเป็นที่พักเขาเพื่อความสะดวกในการออกไป
ออกไปทำมาหากิน
ใช่ เพราะว่าคนที่นี่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะทำอุตสาหกรรมการประมงกันแต่ว่าปัจจุบันเนี้ยนะครับ
ครับผม
อุตสาหกรรมหลักตอนนี้เป็นประมงกับท่องเที่ยวแล้ว
ครับ มีชื่อเรียกภาษาอังกฤษนะ
เรียกว่า
Boat House
เฮ้ย จริงไหมเนี่ย
จริง
แปลว่าก็ก็มีไม้กางเขนอยู่ข้างใน
ๆครับผม อันนั้นโบสถ์
พามพามเฮ้
ก็มีกิจกรรมแบบให้อาหารนกนางนวลแต่ไม่รู้ว่าที่ไหน
เหรอครับ เขามีขึ้นเรือด้วยนี่ เราขึ้นเรือชมกันดีกว่าไป
ใช่ใช่มีขึ้นเรือ
มาดูค่าที่จอดกันบ้างนะครับ ค่าที่จอดรถที่นี่นะครับ ตอน แปดโมงเช้านะครับ ถึง สามทุ่ม ครึ่งชั่วโมงละ ร้อย เยน ส่วน สามทุ่มถึง แปดโมงเช้าคือ สองร้อย เยน แต่เดี๋ยวก่อนครับ คุณจอดเดานะ จอดค้างคืนอ่ะ สามพัน เยนก็คือเผื่อใครแบบว่ามาที่นี่แล้วก็มานอนนะฮะ
ครับผม
สิ่งที่เราจะทำในเมืองนี้นะครับ เขามีการล่องเรือ มีตกปลา มีให้อาหารนก
ครับผม
กินข้าวนะครับ ส่วนใหญ่ก็คือมาใช้ชีวิตสงบสิงบเผื่อบางทีใครแบบเอ้ยอยากเปลี่ยนบรรยากาศการทำงานมานั่งใช้ชีวิต
ช ว
slow life ดื่มด่ำบรรยากาศนะครับ เปิดเพลงชิลๆฟัง ซึ่งมาไกลขนาดนี้เนี่ย เน็ตคุณต้องโอเคนะ
ๆ โอ้ต้องโอเค
เฮ้ย ใช่ เพราะ dtac Go แพ็กเกจรายเดือน
เออ ครับผม
โอ้ยใช้นี่ได้อีกแล้ว อ่าเขาบอกว่านี่นะฮะ เรือเนี่ยจะมี สอง แบบ เป็น cruise นะครับ ราคา แปดร้อย เยนเรือใหญ่เนี่ยไปขึ้นตรงนี้ แต่ว่าตอนนี้เราอยู่นี่ ส่วนตรงนี้มี Sea Taxi โทรเรียกได้เลย อ๋อ มันก็จะมีเรือหลายไซส์ อันนี้ลำใหญ่ก็ต้องไปขึ้นพร้อมกัน ไปขึ้นเรือ เรือออกไวเคมไวมาก
ครับผม
นะครับ สตาร์ทปุ๊บ ออกปั๊บ
สตาร์ทปั๊บปั๊บ
ออกปุ๊บ
สตาร์ทปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ออกปั๊บปุ๊บปุ๊บ โอ้ยยังจะเล่นอีกมุกอย่างนี้
แล้วนี่ครับเราอยู่กับนินจา ชานินจาพังผม
ตึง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 
โหเนียนมากเลยอะทำได้ไงอะ
ไปฮะ ออกเดินทาง
Fish pond.
อ่า
Thai sea bream and yellowtail.
อ่ะโอเค ไม่เข้าใจหรอก
ครับผม
<laughs> แต่ว่าประมาณว่าตรงนั้นอ่ะมันเหมือนเป็นบ่อ
เลี้ยงปลา
อนุบาลปลาเล็กให้เป็นตัวใหญ่แล้วค่อยปล่อยอะไรก็แล้วอย่างเนี่ยแล้วบอกว่าบนนู้นเนี่ยเป็นจุดชมวิวนะครับเป็น view spot เขาบอกว่าเดินขึ้นไปเนี่ยสิบนาทีก็คือตอนนี้ง่ายๆลุงแกเนี่ยกำลังพาทัวร์หมู่บ้านไอ้ตรงเนี้ยคืออะไรตรงนั้นคืออะไรตรงนู้นคืออะไรรถจอดอยู่
ครับ ลุงน่ารักนะลุงเขาพยายามจะพูดภาษาอังกฤษนะ
น่ารัก ครับพูดอังกฤษปนญี่ปุ่นนะครับฟังไปฟังมาฟังออกแค่
อ่าครับผม
fish fish อ๋อมีปลาแค่นั้นแหละแต่หมู่บ้านมันน่ารักมากเลยคือน่ามานอนนะมันมีบ้านเนี่ยแบบให้อยู่มันจะเต็มเพราะมันไม่ได้เป็นโรงแรมมันจะเป็น
small fish ใช่ เป็นสไตล์เหมือนโฮมสเตย์แล้วก็เหมือนออกเรือไปกับเขาเลย
ใช่ ใช่ไปจับปลาสามเดือนอ่ะไม่ได้เจอหน้าพ่อแม่ ที่เราบอกไปครับว่าฟูนายะเนี่ยคือข้างล่างเนี่ยจะเป็นเหมือนอู่เรือข้างบนเขาก็นอนจริงๆที่บ้านฝรั่งเนี่ยที่แบบต่างประเทศที่เป็นบ้านอยู่ริมน้ำริมคลองอ่ะเขาก็เป็นประมาณนี้นะ ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบปีแล้วเพิ่งมาเปลี่ยน
เพิ่งมาเปลี่ยน
นี่กูก็ฟังไปมั่วๆเนี่ย
เดี๋ยวเราไปแวะถ่ายรูปกันนะจ๊ะ
นกจิ๋ว
ไปก่อนจ้า
เขาบอกว่าตรงนี้มีหนังแล้วก็ภาพยนตร์มาถ่ายเป็น location แต่ว่าตรงนี้มันสวยมากนะมุมเนี้ย นกมาแล้วครับต้องป้อนนกนะครับ ครับผมป้อนนกครับเป็นไงครับ
อร่อยครับ
เออ เฮ้ย กูไม่ให้นกได้ไหม
Keep up with the small talk. Fast car with the brakes off. We don't need to see that far. Yeah, I see you're a hot thing. I know I'm an option. It ain't gonna break my heart.
สวัสดีครับคุณผู้ชมและเขาบอกด้านหลังเราคือโรงงานกลั่นสาเกสาเกของดีของแท้ต้องกินแล้วเมานะครับเขาจะมีสาเกที่โดยเฉพาะโรงนี้ชื่อดังนะนะเดี๋ยวจะเป็นหนึ่งใน destination เราจะไปเหมือนกันเพราะเขาบอกว่ากินสาเกข้อดีของมันคือทำให้ผมขึ้น
อ๋อก็
นะครับใช่ผมจะ
เหมามาเลยเหมาลง
ดี
เอ้ย
เหมาลงกันเลยเหมาลงกันเลย
อะไรนะ
แล้วคุณรู้ไหมว่าโรงกลั่นนี้เขามีแต่ผู้หญิง
เออ เอาเหรอ
ผู้หญิงเป็นคนทำ
โอ้งั้นไม่งั้นไม่เอาแล้วไม่ชอบ
อ๋อไม่ชอบผู้หญิง
อ๋อไม่ชอบ
ไม่ชอบพวกมึงเนี่ย
ครบแล้วครับสามสิบนาทีนะครับเป็นประสบการณ์ที่ดีผมว่าโอเคนะนั่งเรือชมวิวได้ให้อาหารนกนะครับแล้วลุงก็อธิบายเชียร์คนขึ้นเรือเป็นอันแรกเพื่อให้รู้ก่อนว่าอะไรคืออะไรอ่าแล้วค่อยเดินเล่นนะครับอ่ะงั้นเดี๋ยวเราลงเรือกันดีกว่า
ครับผม สนุกนะ ถ่ายรูป จ้ะ
เดี๋ยวตอนนี้เราจะเดินไปร้านมันจะมีร้านอยู่สองร้านที่มันอยู่ติดกันคือมี
ครับผม
Ine คาเฟ่กับ Restaurant and Cafe เขาว่าตรงนั้นมันจะเหมือนกับเป็นที่นั่งอ่ะและเห็นริมน้ำอ่ะคนจะชอบสั่งเค้กสั่งอะไรมานั่งแล้วก็ถ่ายรูปกัน ถึงแล้วโอ้โหสวยมากครับอิเนะเปิดนะครับวันธรรมดาเปิดถึงห้าโมงเย็นโคตรชิลอ่ะ
สวย
ครับ
บ่ายสองครึ่งครับเขาปิด
ปิดปิดบ่ายสองครึ่งครับแล้วเรามากี่โมงนะ
บ่ายสาม
เฮ้ยบ้าแล้วไอ้หนู
สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสองครึ่ง
โอ้ เอาว่าเลยตอนนี้ผมนั่งอยู่ตรงคาเฟ่นะครับริมหน้าต่าง บรรยากาศจะเป็นแบบนี้ เห็นเรือเห็นบ้านเห็นร้าน จะมาชิมนะครับชีสเค้กบางทีผมก็ไม่ค่อยกินของหวานหรอกแต่ว่าญี่ปุ่นของหวานเขาอร่อย
ทำไมอ่ะทำไมต้องทำคอเหมือนนกเลยอ่ะ
อร่อย เฮ้ยอร่อยแต่ผมบอกเลยว่ามันอร่อยจริงๆ เฮ้ยเห็นมามันต้องคอเหมือนนกอะ
มันแน่นนุ่มไม่หวานมากอ่ะ
อร่อย มันไม่หวานมากแต่มันอร่อยสำหรับผมอะ
หวานกำลังดี
ข้างเนี่ยมันจะมีเป็นเหมือนจุดถ่ายรูปจริงๆก็เห็นแบบทั้งเมืองนี่แหละแล้วก็เป็นอ่าว ฮอสเตสญี่ปุ่นอะ ในนี้เป็นที่จอดเรือของเขานะฮะ ดูเรือดิมา โคตรคลาสสิก ที่อิเนะเนี่ยเขาจะมีให้เช่าจักรยานฟรีด้วยเขาบอกว่าเมื่อกี้ผมดูใน map มันจะมีห้าจุดก็คือคุณเช่าฟรีจากจุดไหนก็ได้แล้วก็ไปคืนในห้าจุดที่เขากำหนดไว้อะ เจอกันตรง tourist center <laughs> ไปแล้วครับ อ๋อแล้วจักรยานเขาก็มาจอดเนี่ยอยู่ตามสถานที่เที่ยวต่างๆ ครับตอนนี้เราอยู่หน้าโรงกลั่นเหล้ามุไคนะครับเปิดกิจการมาเป็นร้อยปีแล้วครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันคือข้างหลังเป็นโรงกลั่น
จาก อืม
แต่ตรงนี้เป็นที่ขายเนี่ยก็จะมี
เปิดดำเนินการมาสองร้อยหกสิบปี
อะไรนะ
สองร้อยหกสิบปี
โอ้
นะฮะคนหมักยังเป็นคนเดิมอยู่เลย
เอ้ยไม่ใช่เปลี่ยนรุ่นดิ
ฮะ เปลี่ยนอ๋อสูตรสูตรเดิม
ใช่
ครับตกทอดมากว่าสองร้อยหกสิบปี
ฮะ ใช่ครับ
เหล้าที่นี่นะครับเอกลักษณ์ของเขาก็คือจะเป็นสีชมพูแล้วก็มีรสหวาน อร่อย
อร่อยอร่อยเหรอ อร่อยจริงเหรอ
ให้คุณชิมแล้วคุณนึกถึงอะไร
อุ้ย
เหมือนเป็นไวน์ข้าว
เหมือนโซยุ
เดียว
อ๋อ
ไม่ใช่ไวน์ข้าว
เอออร่อย
ทำมาจากสาเกว่ะ
ได้มาแล้วครับ ดีมากเลยอย่างที่บอกครับใช้เสร็จก็จักรยานมาคืนนะครับนี่นะฮะจุดที่คืนจักรยานนะมันจะมีห้าจุดก็ไกลๆเลยเนี่ยเสาจุดนี้เราไปมาเมื่อกี้กินข้าวแล้วก็จุดนี้คือจุดที่เราอยู่ครับแล้วก็มีตรงนี้ข้างบนแล้วก็มีข้างล่างตรงนี้โอเคเดี๋ยวเราไปที่รถ ครับผมนะเรากำลังจะเดินทางกลับก็เป็น one day trip นะครับผมว่าจริงๆแล้วที่นี่ควรมานอนนะ
ใช่ควรจะมาพักผ่อนชิลๆสักหนึ่งคืน
ครับก็สามารถที่จะมาเที่ยวกันนะครับผมว่านี่เป็นอีกหนึ่งที่ผมอยากให้รีบมานะก่อนมันจะฮิตกว่านี้มาวันธรรมดานี่คนน้อยมากนะแล้วแบบคาเฟ่ก็สวยนะครับกาแฟก็อร่อยนะครับก็อย่าลืมนะครับมาเที่ยวกันแล้วก็ใครจะมาเที่ยวนะครับถ้าขับรถมาเองก็ไปเช่ารถเสร็จเช่ารถเสร็จปุ๊บนะฮะก็เปิด
ครับผม
Google Map ดู
ครับผม
อ่าแล้วก็ต้องหาเน็ตดีๆมาใช้
ครับผม
อย่างสปอนเซอร์ของเราอย่างนี้ครับ dtac Go นะครับแพ็กเกจรายเดือนนะครับที่ให้เน็ตที่เมืองไทยเยอะมาก
ครับผม และให้เน็ตที่ต่างประเทศห้ากิก
ทุกเดือน
ทุกเดือน
นะครับแบบฟรีๆเลยนะครับสะดวกสบายครับลงเครื่องมาปุ๊บไม่ต้องเปลี่ยนซิมแค่คุณกดเปิดโรมมิ่งใช้ได้เลยครับแล้วก็สัญญาณดีด้วยจากที่ผมไปทดลองใช้มานะครับถือว่า
ครับ
thank you very good นะครับมาเที่ยวญี่ปุ่นเที่ยวประเทศไหนๆนะครับก็เข้าไปเช็คได้นะครับ
ครับผม
dtac Go
ครับ
นะครับก็ไปดูลิงก์รายละเอียดได้นะครับในแคปชั่นแล้วก็ description ของเรานะครับวันนี้พวกเราก็ต้องไปกันแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ครับผม ครับผม
subscribe กด follow เราด้วย
จ้าจ้า
วันนี้ไปแล้วนะ
ไปแล้วจ้ะ
บายไปด้วยสวัสดีบ๊ายบาย